ทางใครทางมันพระเอกดังประกาศเลิกแฟนสาวฟ้าผ่า โอลิเวียเจ จานุลิ และเจคอบ ประกาศเลิกกันแล้วหลังคบกันแบบหยุดหยุดเติมเติมมานานหลายปีตั้งแต่ปี 2021 ค่ะ อินฟลูเอนเซอร์สาววัย 25 ปีและนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ดัง วัย 28 ปี ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันอย่างเป็นทางการ หลังผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันหลายรอบ โดยแหล่งข่าวได้เผย แม้ว่าจะมีช่วงคืนดีกันบ้าง แต่ครั้งนี้ขอสรุปทางใครทางมัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มมีข่าวลือมาตั้งแต่ปลายปี 2021 หลังถูกเห็นว่านั่งดื่มกาแฟด้วยกันในลอสแองเจลิส หลังเจคอบเพิ่งเลิกกับไคอา เกอร์เบอร์ แฟนเก่าคนดัง และมีข่าวเลิกกันในช่วงกลางปี 2022 แต่กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง และถูกจับตาภาพไปเที่ยวด้วยกันที่อิตาลีในช่วงกลางปี 2023 ยังมีใช้เวลาดีๆ ร่วมกันกับครอบครัวโอลิเวียที่สหรัฐอเมริกา แม้โอลิเวียจะโพสต์ภาพในปารีสและดูเหมือนว่าชีวิตดีๆ แต่ข่าวเลิกครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนๆ หลายคนใจหายไปตามๆกัน โดยเฉพาะหลังเจคอบเพิ่งมีภาพหลุดไปเจออดีตแฟนสาวไคอาอีกครั้งในงานวันเกิดของคารา เดเลวีนที่ลอสแองเจลิส เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่แฟนๆ เฝ้าติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อมาตลอดหลายปี ทั้งหวานทั้งดราม่า แต่ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าจบทางรักไปแล้วค่ะ